นิทานเรื่องต้นกล้าแห่งความสำเร็จ เด็กหญิงมะลิได้เมล็ดพันธุ์จากคุณครูพร้อมเพื่อนๆแต่ละคนถือไว้ด้วยความดีใจ พวกเธอแต่ละคนจะต้องปลูกเมล็ดนี้และดูแลมันด้วยหัวใจนะ หนูจะปลูกให้ดีที่สุดเลยค่ะ เด็กๆต่างขุดหลุมปลูกเมล็ดและรดน้ำ ของฉันงอกแล้ว ของเรายังเงียบเลย ตอนต้นกล้าทุกต้นเติบโตไม่เท่ากันนะจ๊ะ วันที่ต้นอ่อนเริ่มออก ต้นอ่อนของเพื่อนๆโผล่พ้นดิน มะลิยังมองกระถางที่ว่างเปล่า ดูต้นฉันสิ สูงกว่าไม้บรรทัดแล้วนะ ของเรายังไม่เห็นอะไรเลย บางเมล็ดต้องใช้เวลานานกว่าจะแตะแสงแดดนะลูก มะลินั่งเงียบ เหม่อมองต้นของเพื่อนๆ หรือว่าเราทำอะไรผิดนะ อย่ายอมแพ้นะมะลิ ต้นของเธออาจจะพิเศษก็ได้ มะลิรดน้ำ ปรับดิน และวางกระถางไว้ในที่แสงแดดพอดี เอาล่ะ ถ้าเธออยากโตช้าก็ไม่เป็นไรนะ เราจะรอไปด้วยกัน เธอแตะกระถางเบาๆด้วยรอยยิ้ม ต้นอ่อนเล็กๆโผล่ขึ้นจากดินของมะลิ เธอมาจริงๆด้วย ขอบคุณนะที่ไม่ทิ้งกัน เพื่อนๆวิ่งมาดูด้วยความตื่นเต้น ว้าว มันสวยจัง ต้นของมะลิออกดอกแรกที่ไม่เหมือนใคร สีม่วงอ่อนระเรื่อ เห็นไหม ต้นของมะลิแม้จะมาช้าแต่งดงามไม่แพ้ใครเลย ขอบคุณที่ให้เวลาเราโตในแบบของเราเองนะคะ มะลิและเพื่อนๆยืนเรียงกันพร้อมต้นไม้ของตัวเอง เบื้องหลังมีพระอาทิตย์ตกอย่างอบอุ่น ทุกต้นโตต่างกันและนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้สวนนี้สวยที่สุด ทุกคนมีเวลาบานของตัวเอง อย่าเร่ง อย่าเปรียบเทียบ แค่ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ทุกคนมีเวลาแห่งความสำเร็จต่างกัน คนอื่นสำเร็จก่อนไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สำเร็จ